แล้วตรัสถามว่า
อ่า อันนี้นะ
ผู้ใดเป็นพระ
เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ
ขอจงออกมาเอาบาตรนี้
เหมือนเดิมนะเมื่อวานซ่อมอีกเครื่องนี้ซ่อมอีกเครื่องหนึ่งนะ
บาตรแต่เมื่อเห็นว่าห่อบาตรไปได้
นี่ชิ้นงาน นะ
จึงมาเกลี้ยกล่อมเศรษฐีให้ยกบาตร
เจ้า แผงได้นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะ
โดยไม่ต้องเอาขึ้นไป
ลูกคลื่นถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวลูกคลื่นไม่เท่ากัน
แต่เศรษฐี ก็ ยืนยันว่า
นะ ออกแรงบ้างเบาบ้างน้อยบ้างเพราะว่า
ต้อง ไปโก ขณะที่
เบสเอาพุทพัง ไอ อาร์ ก็ต้องพังแน่นอนนะอาร์
ว่า
คาเกต ไอ อาร์ ต้องพัง
มาถวายชุด
อาร์ พังก็ นะลามมายันแผงเนี่ย
จีวรอยู่บนก้อนหินใหญ่
นะ นะตอนนี้
ผู้เข้าไปอยู่ในป่าพน
ใช้มือถือถ่าย มันก็จะสั้นๆหน่อยช่วงรออะไรกล้อง
ได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่า
นะ
ในโลกนี้
ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยว
คงจะไม่มีพระอรหันต์
ทำความสะอาด
เพราะวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว
นะ ดูองค์ดูอาให้เรียบร้อยเปลี่ยนสีเรียบร้อย
ให้พระอรหันต์ออกมาเอา
แผงมาใส่ต่อ
แม้แต่ทั้งหก
นี่มารวมกันนะเราค่อยเทสลูกคลื่นต่อไปนะ
ที่โอ้อวดนั่น เป็น
อันนี้นะ
และถึงแก่มรณกรรมในเวลาต่อมา
เมื่อสักครู่ผมลอง วัดลูกคลื่นต่อใส่แผงไปแล้วมันออกอยู่
อุปติสสะและโกริตะพร้อมด้วยบริวาร
ฝั่งนู้นออกเท่ากันนะโลไฮไปฝั่งนี้
ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
มาฝั่งเดียวนะ ก็ชุดใดมันพังอยู่ด้วยนะ ตอนนี้ไปลองเนี่ยเจ้ากล้องอาชีพเดิมเข้ามาแล้ว
อยู่ท่ามกลางบริษัททั้งสี่
นะ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะไม่งั้นต้องไปซื้อกล้องใหม่ก็หลายตังค์
ไปทอดพระเนตรเห็นสองสหายพร้อมด้วยบริวาร
นะใช้มือถือถ่ายก็ตัดกันตะแคงหน่อยหนึ่ง
เดินมาแต่ไกล จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า
นะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ว่าซ่อม
ปริพาชกสองสหายที่กำลังเดินมานั้น
สวิตช์ แผงไมโครสวิตช์ด้านใน
คือ
สั่ง
ผู้อัครสาวกของตถาคต
มาจากเมืองจีนก็เป็นครึ่งเดือนเลยนะสายชาร์จอีก
ปริพาชกทั้งสอง
นะ
พร้อมด้วยบริวารมาถึงที่ประทับ
นะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้
กราบถวายบังคมแล้ว
บันทึกต่อเลย
นั่งณที่อันสมควร
นะอ่ะพร้อมแล้ว
ที่อันสมควร
อ่ะพร้อม
ได้สดับพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว
เดี๋ยวตัดวิดีโอจบลงไป
บรรดาบริวาร
นะ
ได้บรรลุพระอรหัตผล
อ่ะ
เว้นอุปติสสะและโกริตะที่เป็นทาส
นะตอนนี้ตอนนี้นะเจ้า
ต่อจากนั้น พระพุทธองค์
นี่นี่พัง อยู่นะ
ประทานการอุปสมบท
ไดโอดตัวนี้
แก่พวกเธอทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนหมดสี่ตัวเลยสี่หนึ่งสี่แปด
ด้วยวิธี เอหิภิกขุปสัมปทา
นะ
และทรงบัญญัติกันความสับสนแตกแยกของพุทธบริษัทในได้เป็นแบบอย่างของการทำสังคายนาหลังพุทธปรินิพพานในต่อมา
อันนี้นะ ลูกคลื่นจะต้องมีมา เออโอ้กล่าวหลุดแต่บางนี้
ในปัจฉิมโพธิกาลขณะที่พระบรมศาสดาอยู่ณ
นะ
เมืองสาวัตถี
เราต้องเข้ามา
พระสารีบุตรเถระ
อึ๊บ
ถวายวัตรปฏิบัติแด่พระบรมศาสดาแล้ว
นะ เข้ามาทั้งทางโลทั้งไฮนะที่ไออาร์
กราบทูลลากลับสู่ที่พักของตน
สองหนึ่งสามนะก็เหมือนเหมือนเดิม
นั่งสมาธิเข้าสมาบัติ
นะ
เมื่อออกจากสมาบัติแล้ว
เมื่อสักครู่ฝั่งเนี้ยมันไม่มีมาเพราะกับไอ้
พิจารณาตรึกตรองว่า
สี่หนึ่งสี่แปด
ธรรมดาประเพณีแต่โบราณมา
มันพังอยู่ด้วยนะ อ่ะ
พระบรมศาสดา
เดี๋ยวต่อไปเอาไอ อาร์ มาลงนะ
พระ สาวกย่อมจะกล่าวคำนั้นแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดี
อ่ะ ตอนนี้
เอาท่านใส่เกวียนไปทอดทิ้งในป่า
นะ เนี่ยจากสายอาร์
พระญาติ
แล้วฝั่งนู้นก็ออกเหมือนกันนะความถี่ออกแล้วแต่ฝั่งนี้ขาเข้าเข้าแต่ไม่ออกนะ
สามี แม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดเช่นนี้เพราะตนเป็นคนรัก
ตัวนี้ที่เช็คเจอก็ไอ้เจ็ดแปดหนึ่งสองเนี่ย
และกตัญญูต่อพ่อแม่มาตลอด
ตาอยู่ฝั่งนู้นก็พังด้วยนะ
แต่ลูก เรา
ขาหัก
ยอมทำตาม
จากขนส่งมาก็เปลี่ยนไปแล้วนะตอนนี้ก็
ภรรยาแนะนำ จึง
ใส่ให้นะ
ที่จัดอาหารและอุปจารอย่างดีแล้วกล่าวว่า
เป็นไปทั่วเลยเครื่องนี้นะเดี๋ยวใส่ของก่อน สักครู่เดี๋ยวมาดูต่อละกัน
ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ ญาติที่อยู่หมู่บ้านโน้นมาได้
อ่าตอนนี้นะเปลี่ยนเป็นไปแล้วนะ
ท่านยินยอม ที่พวกโจรจับทุบจนร่างแหลกเหลว
เดี๋ยววัดลูกคลื่นดูนะ
เหมือนกล่าวมานั่นเอง
ออกเลยยัง
พระมหาโมคคัลลานเถระคิดว่า
นี่นะออกมาแล้ว นะ
เราคงจะไปกราบทูลลา
นะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าก่อน จึงจะปรินิพพาน
นะพอเห็นอยู่เนาะหาแก้ฟังโลใครที่
แล้ว ก็รีบยืน พระกาย
ชื่นชอบแนวทางงานซ่อม
ประสานประดูผูกให้มั่น
นะแนวทางมวยวัด
ด้วยกำลังฌาน
ก็ลองดู
เหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดา
นะ
ถวายบังคมแล้วกราบทูลลาปรินิพพาน
แบบนี้แล้วต่อไปเดี๋ยวเอาเฟสมาใส่
พระพุทธองค์ตรัสถามว่า
นะ ใส่เฟสต่อไป
โมคคัลลานะเธอจะ
เครื่องนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะเราใส่พุทธเรียบร้อยเข้าไปแล้วนะ
ของพระพุทธเจ้าอันประเสริฐเป็นต้นเจดีย์
จากการที่เปิดแล้วรบกวนจิ๊ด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 วิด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 นะ
ที่พระภิกษุมา
เป็นที่จุด
เรียกว่าเกต
ปาเกต
สูตรความเชื่อศิลปะ
นะ ปินเปิดมันผุจึงหากันหมดนะตอนนี้
แต่ทำให้ชาวปาราณได้ฟัง
ออกเรียบร้อยแล้วแต่น้ำปกติแล้วนะ
รู้แจ้งว่ามาเปลี่ยนสริยาเราก็บันทึกภาพเป็น
ความถี่เก้าสิบเค นะ เดิมมาซัดไปสามร้อยกว่านะ
ว่าเราได้ไป
แล้วก็ใส่แล้วก็เปิดตัดปึ๊บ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 จีดวิดวัดวิดวัดหมดนะ
ได้ อุดาการศาลาป่ามหาวัน
นะ เสียหาย
เมืองเวสาลี
ไปไปทั่วลุกลามไปทั่วนะเพราะว่า
พระเจ้าวิสังขาร
ปิ้นมันขาด
ที่ตรงนี้คณะนางมหาประชาบดีโคตมีนั้น
นะเดี๋ยวผมคลายไฟออกก่อน นะ
มาขอบวชจากพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรง
ปิ้นที่แทงได้ คลายไฟมาหมดก่อน
ให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีได้อุปสมบท
เป็นปิ้น
ตามคำขอของท่านพระอานันทเถระ
นะ ผ่านซ่อมกันมาแล้วก็คือ
ณสถูป
ปิ้นด้านล่างนะผมมันขาดทะลุแล้วก็ต่อจำกันมาเสียหายหมดก็ต้องโยงแบบนี้นะใส่ซ็อกเก็ต ถ้าไปทำนี้เวลาเราใส่ไปเนี่ย
นอกจากที่
เราบัดกีเนี่ย
สาวสมสมบูรณ์
มันไม่สนิททั้งบนทั้งล่างหรือบนหรือล่างนะก็พาเป็นไปทั่วเลยนะ
อุดาคารศาลาป่ามหาวันจากนั้นเราก็เดินทางไปที่
ใครที่ทำก็ คิด วิเคราะห์วันหน้าของลูกค้าพังก็จะซ่อมก็ไม่ยากนะเงินทองหายากนะทำปุกขึ้นมาได้หมดแล้วนะ
พระมหาธาตุ ที่เราเดินทางแล้ว ก็มาบรรจุชั่วโมง
ลายวงจร
อุดา
ถอดออกมาให้หมดแล้วนะจากในอันนี้
ที่ราชครูของราชตั้งเป็นกษัตริย์ก็เข้ามา
นะ เรียนฟรีมาที่ร้านนะหนังสือก็มีขาย
เมื่อสามบาท ทำเป็น
เรียนเสียตังก็มี
มัจจุราภิเษก
นะ
ขึ้นเป็นกษัตริย์
อ่ะ
จากนั้นเราก็เข้าไป
ก็ เดี๋ยว
ณสถูปที่บรร
ประกอบ
บรรจุประดิษฐาน
ส่งคืนลูกค้านะเพราะว่าต้องถอดท่อนลูกค้าส่งมาแบบแบบนี้นะได้ ได้เปลือยมานะ
กษัตริย์สอน พระบรมธาตุมาบรรจุไว้
รับงานมาไม่ได้มีซิงค์ไม่ด้วยนะเราจะถอดแล้วก็ประกอบเอา ถึงแล้วลูกค้าก็ทำการตรวจสอบพวกคมพวกขาเนี่ยมัน ต้องมีโยกมีอะไรบ้างแหละนะ ตอนนี้เราลองออนเที่ยวนะ
ที่เราได้
ว่าการจอบเป็นยังไงออนเที่ยว
ประทับศีล
เริ่มใส่แผงได
ถวาย ครบสิบวาระ
เข้าไป
รอบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจะออนไฟเที่ยวนะหลังจากใส่แผงไดไปแล้วนะ มองมุมนู้นไปเลย มุมมองที่จอออนเครื่องแล้วอ่าไฟป่าออนแล้วล่ะอ่ะเก้าสิบสองกับกับ สองเค
ลูกในท้อง
ก็ปกติแล้วนะ
ผ้า
อ่ะ ไว้เจอกันคลิปมวยวัดแนวทางบ้านๆกันต่อไปคลิปหน้า